สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผม เย็นๆแบบนี้เวลาเดิมๆแบบนี้นะฮะ มาพบกับนิกแล้วก็ Special Content ครับผม Inside The Backrooms ครับ อ่ะทุกคนในวันนี้นะครับเราจะมาได้มารีวิวเลเวลต่างๆของ The Backrooms ครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดอะไรกันที่มันดูเป็นสาระมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าเราจะย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของการกำเนิดจักรวาล The Backrooms ซึ่งนั่นก็คือการเข้าสู่ The Backrooms ด้วยวิธีการที่เราเรียกว่า Noclip ครับผม หัวข้อในวันนี้เนี่ยนิกจะพูดถึงการ Noclip ล้วนๆเลยครับ ซึ่งไอการ Noclip ในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นการ Noclip เข้าไปใน The Backrooms นะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึงการ Noclip ในฐานะที่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ที่หลายๆ คนเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นการ error ของความจริงบนโลกเราใบนี้ เพราะว่าทุกคนครับการ Noclip ที่เกิดขึ้นในตัวอย่างในวันนี้เนี่ยคือการ Noclip ที่เกิดขึ้นจริงๆครับ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะคิดว่า Noclip เนี่ยมันเกิดขึ้นเฉพาะในเกมเท่านั้น แต่ตัวอย่างในวันนี้เนี่ยรับรองว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบ อาจจะคิดว่าการ Noclip นั้นไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยครับ อ่ะ กดไลค์กดแชร์กันให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็เข้าไปพบกับเรื่องราวของการ Noclip กันได้เลยครับ ทฤษฎีของการ Noclip ที่ถูกเชื่อมโยงว่ามันสามารถพาคุณเข้าสู่พื้นที่ของ The Backrooms ได้ มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์แปลกๆของโลกเราใบนี้ครับ คล้ายๆกับปรากฏการณ์การมองเห็น Doppelganger หรือว่าปรากฏการณ์ Mandela Effect ปรากฏการณ์สุดพิศวงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนเนี่ยต่างก็เคยมีประสบการณ์ด้วยตนเองอย่างไม่น่าเชื่อครับและพวกเขาก็เชื่อกันว่ามันเกิดจากกระบวนการทำงานของจักรวาล และก็ความเป็นจริงที่ผิดพลาด หรือที่เราเรียกว่า error ครับ ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนั้นก็อาจจะพูดได้ว่า ถ้าหากเราสมมุติว่าจักรวาลที่เราอยู่ทั้งหมดรวมถึงตัวเรานั้นเป็นความจริง หรือที่เราเรียกว่า reality และมันก็ถูกตั้งโปรแกรมเอาไว้จากใครบางคนที่ทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างบนโลกใบนี้นั้นดำเนินไปเรื่อยๆ เหมือนกับคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ มันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ ที่โปรแกรมพวกนี้เนี่ยมันอาจจะมีข้อผิดพลาดฮะ เหตุการณ์ที่นิกจะนำมายกตัวอย่างในวันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมส์เทดฟอร์ด และเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในอดีตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ครับ ในขณะนั้นเนี่ยทหารผ่านศึกวัย ห้าสิบหก ปีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจมส์เทดฟอร์ด อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงบเฟลเชอร์ทาวน์ในแฟรงคลิน รัฐเวอร์มอนต์ เขามีชีวิตที่ราบรื่นกับภรรยาที่มีอายุอ่อนกว่าเขา เธอมีชื่อว่า เพิร์ลเทดฟอร์ดซึ่งมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบแปด ปีครับ ในสายตาของเพื่อนบ้านนั้นเขาเป็นคู่สามีภรรยาที่มีความสุข มีความสุขจนเกินกว่าที่ใครบางคนนั้นจะทิ้งความสุขนี้ไปได้ แต่มีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอันน่าพิศวงที่เกิดขึ้นบนรถบัสที่มีพยานหลายคน และปริศนานี้ก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ครับ การหายตัวไปอย่างลึกลับแล้วก็ไร้ร่องรอยนั้นครั้งแรกเกิดขึ้นกับภรรยาของเขา เพิร์ลเทดฟอร์ด ในเช้าวันหนึ่งที่ดูเหมือนกับว่าอะไรทุกๆอย่างนั้นจะดูเป็นปกติ แต่เจมส์เทดฟอร์ดกลับพบว่าภรรยาของเขาเพิร์ลเทดฟอร์ดไม่ได้อยู่ในบ้าน เธอไม่ได้อยู่ในที่ที่เธอเคยอยู่เหมือนกับในทุกๆเช้า ในขณะที่บ้านนั้นก็ดูสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ยังมีกับข้าวที่ถูกวางเตรียมเอาไว้บนโต๊ะ ในตอนแรกนั้นเจมส์คิดว่าภรรยาของเขาน่าจะออกไปธุระข้างนอก แต่เมื่อถึงตอนตกกลางคืนเนี่ยเพิร์ลก็ยังไม่กลับมา ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เจมส์รู้สึกกังวลใจครับ เขาจึงได้ไปถามกับเพื่อนบ้าน ซึ่งทำให้เขารู้ว่าเพิร์ลถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายบนถนนในระหว่างทางที่เธอกำลังเดินทางไปที่ร้านค้าในเมือง ซึ่งดูแล้วเนี่ยเธอก็มีพฤติกรรมที่เป็นปกติทุกอย่างครับ ไม่แสดงถึงความมีปัญหาหรือว่าความทุกข์ใดๆ เช้าวันรุ่งขึ้นครับ เจมส์ก็ได้เดินทางไปแจ้งตำรวจ แต่ว่ากลับไม่พบกับร่องรอยใดๆเลยครับ เพิร์ลหายตัวไปพร้อมกับปริศนาที่ทิ้งเอาไว้ทำให้หลายคนนั้นขบคิดว่า ถ้าเธอนั้นอยากจะหนีไปจากเจมส์ทำไมเธอถึงไม่ทิ้งโน้ตอะไรเอาไว้เลย แถมยังเตรียมอาหารเอาไว้บนโต๊ะให้ด้วย ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านพ้นไปก็ไม่มีใครเคยพบเห็นเพิร์ลเทดฟอร์ดอีกเลยครับ หลังจากการหายตัวไปอย่างกระทันหันของภรรยาของเจมส์เทดฟอร์ดเป็นเหตุผลทำให้เขาตกอยู่ในสภาวะซึมเศร้า เขาเริ่มแยกตัวออกจากสังคมแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างสันโดษ ว่ากันว่าเขาแทบจะไม่ได้ออกจากบ้านเลยครับ เขาชอบที่จะนั่งอยู่คนเดียวแล้วก็จ้องมองไปยังกำแพง และในที่สุดครับเขาก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านพักของทหารวัยเกษียณ ในเมืองเบนินตันรัฐเวอร์มอนต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ที่เขาเนี่ยไม่รู้จักกับใครสักคนเลยครับ ญาติที่อยู่ใกล้ที่สุดของเขานั้นอยู่ที่เซนต์อัลบันรัฐเวอร์มอนต์ซึ่งเขาเนี่ยต้องเดินทางด้วยรถบัสเป็นเวลาถึง แปด ชั่วโมง บนถนนทางหลวงหมายเลขเจ็ดซึ่งรถบัสนั้นต้องเดินทางผ่านพื้นที่รกร้าง ผ่านภูเขากรีน ซึ่งเขาเนี่ยก็เดินทางไปหาญาติเขา เขาทำสิ่งนี้เป็นประจำ จนกระทั่งในเดือนธันวาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เจมส์เนี่ยเดินทางไปเยี่ยมญาติญาติของเขาครับ แล้วก็พักผ่อนอยู่ที่นั่นเป็นเวลา สองถึงสาม วัน และเขาก็เดินทางกลับบ้านพักของเขาด้วยวิธีการเดิมที่เขาเคยชิน นั่นก็คือการนั่งรถบัส ซึ่งไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับ ที่จะทำให้การเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาในครั้งนี้ กลายเป็นปริศนาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข แม้กระทั่งผู้โดยสารหรือว่าพยานคนอื่นเนี่ยต่างก็ยืนยันว่า เขาดูปกติดี ก่อนที่เขาจะหายจากโลกนี้ไปเหมือนกับน้ำที่ระเหยกลายเป็นอากาศครับ ในวันนั้นเป็นวันที่หิมะตกครับ ผู้โดยสารจำนวนมากนั่งอยู่บนรถบัสที่กำลังมุ่งหน้าไปสู่เบนนิงตัน และเนื่องจากหิมะที่สูงขึ้นทำให้รถบัสนั้นเคลื่อนตัวช้าลง แล้วก็น่าจะถึงที่หมายล่าช้ากว่าปกติ เจมส์เท็ดฟอร์ดเนี่ยนั่งงีบอยู่บนที่นั่งบนรถบัสจนกระทั่งรถบัสนั้นมาจอดที่สถานีก่อนจะสถานีสุดท้าย ซึ่งเท็ดฟอร์ดก็ยังคงงีบหลับอยู่บนที่นั่งของเขา เมื่อประตูรถบัสปิดและมุ่งหน้าไปยังสถานีสุดท้าย แต่ว่าเท็ดฟอร์ดกลับไม่ได้ถึงที่หมายของเขาครับ เพราะเมื่อรถบัสนั้นใกล้ถึงที่หมาย ผู้โดยสารคนอื่นที่อยู่บนรถนั้นกลับสังเกตเห็นได้ว่าเจมส์เท็ดฟอร์ดไม่ได้อยู่บนรถ เจ้าหน้าที่รถบัสแล้วก็ผู้โดยสารอีก สิบห้า คนที่เหลืออยู่ต่างยืนยันว่าเจมส์เท็ดฟอร์ดนั้นได้ขึ้นมาบนรถบัสแล้ว และสิ่งที่ยืนยันเป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือกระเป๋าเดินทาง เงินสดแล้วก็สัมภาระทุกอย่างที่ถูกวางเรียงไว้บนรถบัสเป็นอย่างดี แม้แต่ผู้โดยสารที่สังเกตเห็นเนี่ยยังบอกว่าเจมส์เท็ดฟอร์ดนั้นได้กางดูตารางรถก่อนที่เขาจะงีบหลับลงบนเบาะของเขา มันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดแน่นอนครับ เพราะว่ารถบัสนั้นไม่ได้หยุดระหว่างป้ายล่าสุด จนกระทั่งถึงป้ายสุดท้าย ดังนั้นเนี่ยเจมส์เท็ดฟอร์ดไม่สามารถลงจากรถบัสที่ยังเคลื่อนที่อยู่โดยที่ไม่มีคนเห็นได้ นี่เป็นปริศนาการหายตัวไปของคนคนหนึ่งท่ามกลางผู้โดยสารหลายคนที่ยังอยู่บนรถ ที่เขาเนี่ยหายตัวไปเฉยๆเหมือนกับการลบตัวละครออกจากเกม และหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับก็ไม่มีใครพบเห็นเท็ดฟอร์ดอีกเลย หลังจากการหายตัวไปของเท็ดฟอร์ดนั้น ในปีต่อๆมาก็มีอีกหลายคนที่ทยอยหายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยในบริเวณพื้นที่เดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นโจเซฟ เอ ซิโตร นักเขียนนักประวัติศาสตร์ชาวอังกฤษ หรือมิดดี้ริเวอร์สที่เขาหายตัวไปในขณะที่เขาเดินนำหน้ากลุ่มเพื่อนๆของเขาในป่า ทิ้งไว้เพียงปืนไรเฟิลคู่ใจข้างๆลำธาร ซึ่งคล้ายกับกรณีของหญิงสาวที่ชื่อพอลล่าเวลเดนที่เดินเข้าไปในป่าในบริเวณเดียวกันกับมิดดี้ริเวอร์สแล้วก็หายตัวไปหลังจากการเดินโค้งผ่านลำธาร โดยที่มีนักเดินป่าอีกสองคนที่เดินตามหลังเธอมาอีกไม่กี่วินาทีครับ ซึ่งพวกเขาก็ไม่เจอเธออีกเลย จากเรื่องแปลกประหลาดในอดีตที่เกิดขึ้นนี้ไม่มีใครที่สามารถอธิบายถึงปริศนาการหายตัวไปอย่างลึกลับที่เกิดขึ้น ปริศนาการหายตัวไปอย่างลึกลับนั้นจึงอาจเชื่อมโยงกับทฤษฎีสมคบคิดที่เกี่ยวกับโลกจำลอง Multiverse หรือแม้กระทั่ง The Backrooms ที่อาจเป็นไปได้ครับ ถ้าใครที่ฟังถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะคิดว่าสิ่งที่นิกพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องเพ้อเจ้อและนิกเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ทุกคนเชื่อนะครับว่ามันเป็นเรื่องจริง ตราบใดที่มันยังไม่ได้มีหลักฐานที่มากกว่านี้ หรือว่ามันเกิดขึ้นกับตัวเราเองครับ แต่ถ้าจะให้ปฏิเสธเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็อาจจะพูดไม่ได้เต็มปากทีเดียวครับเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยลองคิดดูดีๆนะครับว่าหลายร้อยปีก่อนที่มนุษย์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความเชื่อว่าโลกของเรานั้นแบนแล้วก็เป็นศูนย์กลางของจักรวาล การออกเรือเดินทางไปเรื่อยๆเนี่ยอาจทำให้คุณตกจากโลกใบนี้ได้ ในขณะที่อริสโตเติลนั้นเชื่อว่าโลกของเรานั้นกลม ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยใครที่คิดแบบนี้ก็จะต้องถูกมองว่านอกรีตเพราะว่ามันขัดต่อความเชื่อของศาสนาแล้วก็ความเชื่อของคนส่วนใหญ่ครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า สิ่งที่เราเคยเชื่อว่ามันไม่เป็นจริง มันอาจจะเป็นจริงขึ้นมาก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเชื่อครับ แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธ เรื่องเหลือเชื่อพวกนี้จะดีกว่าครับ อ่าทุกคนครับและนี่ก็คือเรื่องราวของคนจริงๆที่หายตัวไปอย่างลึกลับไร้ร่องรอยเหมือนกับว่าพวกเขาสามารถ Noclip ได้ครับ ซึ่งพอนิกไปค้นหาเรื่องราวของคนที่หายตัวไปอย่างลึกลับแบบนี้เนี่ย มันทำให้นิกเจอเรื่องของคนที่หายไปแบบนี้ไม่ใช่แค่คนเดียวนะครับ กลับกลายเป็นหลายๆ คนหลายๆ กลุ่มหรือว่าหมู่บ้านที่อยู่ๆเนี่ยคนทั้งหมู่บ้านก็หายไปเลยก็มีครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าขนลุกมากๆฮะมันอาจจะมี The Backroom หรืออาจจะไม่มี The Backroom พวกเขาอาจจะถูกลบออกจากความเป็นจริงหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของคนที่ฟังแล้วก็คนที่เชื่อเรื่องพวกนี้นะครับถ้าหากว่าทุกคนนะครับถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับนิกด้วยนะครับ เพราะว่าการกดไลค์ของทุกคนช่วยนิกได้มากเลยครับผม แล้วพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้สยองขวัญแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ วันนี้นิกลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ